สวัสดีครับ ผมวินจากเว็บไซต์ TanateAuditor.com นะครับ วันนี้จะมาอธิบายในเรื่องของการจองชื่อบริษัทว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็มาเปิดที่เว็บไซต์ TanateAuditor.com ก่อน แล้วก็ดูบทความที่ชื่อว่าจองชื่อบริษัทมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการจองชื่อเนี่ยจะเป็นการที่ผู้ที่ต้องการจดทะเบียนบริษัทขอจองชื่อเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนำชื่อบริษัทที่เราต้องการเนี่ยเอาไปใช้ก่อนที่เราจะจดทะเบียนได้นะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุประสงค์หลักในการจองชื่อบริษัท ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปอธิบายในเรื่องของการจองชื่อบริษัทเนี่ยเราควรที่จะต้องทราบก่อนว่าวิธีการในการจดทะเบียนบริษัทในปัจจุบันนะครับ มีด้วยกันอยู่กี่วิธีนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี้ยวิธีการในการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็น 2 วิธีหลักๆนะครับ นั่นก็คือวิธีแรกเป็นการจดทะเบียนบริษัทแบบยื่นเอกสารประกอบการจดทะเบียนแบบกระดาษนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องกรอกข้อมูลในการจดทะเบียนบริษัททั้งหมดเป็นแบบกระดาษ แล้วก็ถือกระดาษตัวเนี้ยเอาไปยื่นให้แก่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ เพื่อที่จะให้นายทะเบียนตรวจสอบ เราถึงจะสามารถจดทะเบียนบริษัทได้นะครับ กับรูปแบบที่ 2 ในการจดทะเบียนบริษัท เราจะเรียกว่าเป็นการจดทะเบียนบริษัทแบบออนไลน์นะครับ ชื่อที่เขาใช้เรียกกันเนี่ย เราจะเรียกกันว่าแบบ e-registration นะครับ ถ้าเกิดว่าถามความเห็นผมเนี่ยว่าจดทะเบียนบริษัทแบบไหนมันสะดวกมากกว่านะครับ ในความเห็นของผมเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้เราควรที่จะจดแบบ e-registration นะครับ มันจะเป็นวิธีที่มีความสะดวกกว่าครับ เราไม่ต้องไปนั่งรอที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นวันๆ เรามาทำอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็จะค่อนข้างสะดวกมากกว่าเยอะนะครับ ทีนี้เรามาเข้าหัวข้อกันนะครับว่าการจองชื่อบริษัทนั้นเนี่ยจะต้องทำอย่างไร สำหรับการจองชื่อบริษัทที่เราจะต้องทำเนี่ยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับกรณีที่ทางคุณจดทะเบียนบริษัทแบบกระดาษนะครับ ถ้าเราต้องการจดทะเบียนบริษัทแบบกระดาษเนี่ย อันเนี้ยเราจะต้องทำการจองชื่อก่อนนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราทำการจดทะเบียนแบบ e-registration อันเนี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการจองชื่อก่อนนะครับ เนื่องจากว่าในตัวระบบ e-registration เนี่ยมันมีระบบการจองชื่อให้ทำในตัวเลยนะครับ ดังนั้นถ้าจดแบบ e-regist หรือจดแบบออนไลน์เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจองชื่อก่อน อันนี้ในบทความนี้ผมก็แนบตัวลิงก์ว่าเวลาที่เราจดทะเบียนบริษัทเนี่ยถ้าเราจะจดแบบกระดาษนะครับเราก็จะต้องไปดาวน์โหลดเอกสารที่ไหนนะครับก็ลองคลิกตามลิงก์ของผมนี้ได้เลยอันนี้ก็จะมีเอกสารแนบต่างๆนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับการจดทะเบียนแบบกระดาษทีนี้เราลองมาดูเงื่อนไขในการจองชื่อบริษัทกันดูบ้างนะครับเงื่อนไขในการจองชื่อเนี่ยก็จะมี4เงื่อนไขหลักๆด้วยกันนะครับก็คือข้อแรกชื่อที่เราจองจะต้องไม่มีชื่อที่ตรงหรือว่าคล้ายคลึงกับบริษัทอื่นที่ได้จองชื่อหรือจดทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้บุคคลอื่นเข้าใจผิดได้นะครับข้อ2สำหรับชื่อภาษาต่างประเทศที่ใช้ในการจดทะเบียนจะต้องไม่มีชื่อตรงหรือคล้ายคลึงกับชื่อภาษาต่างประเทศของบริษัทอื่นที่ได้จองไว้หรือที่ได้จดทะเบียนเอาไว้แล้ว 3. ชื่อที่ใช้จะต้องไม่ขัดต่อนโยบายของรัฐแล้วก็จะต้องไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนะครับข้อ 4 ชื่อบริษัทภาษาต่างประเทศต้องมีความหมายหรือเสียงเรียกขานที่ตรงกันกับชื่อภาษาไทยนะครับ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนในการจองชื่อบริษัทกรณีที่เราอยากจะจดทะเบียนบริษัทแบบกระดาษนะครับอันนี้เราก็จะต้องจองชื่อเอาไว้ก่อนก็ให้ลองดูตามขั้นตอนในเว็บไซต์ที่ผมเขียนเอาไว้ได้เลยนะครับขั้นแรกเนี่ยก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้ผมก็ทำลิงก์เอาไว้แล้วพอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็ให้เราใส่ตัวรหัสผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะครับเราก็จะต้องกดตัวลงทะเบียนก่อนนะครับพอกดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราอ่านตัวเงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็กดตกลง พอเรากดตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆมาให้เราใส่ข้อมูลลงไปนะครับเราก็ใส่ข้อมูลลงไปตามที่ระบบต้องการนะครับและให้ติ๊กว่าจองชื่อนิติบุคคลแล้วก็ให้กดบันทึกนะครับหลังจากที่เรากดบันทึก เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบจากลิงก์ในเว็บไซต์ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับพอกดเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดตรงค้นหาชื่อนิติบุคคลนะครับ เพื่อที่เราจะดูว่าชื่อที่เราต้องการเนี่ยมันซ้ำไหมนะครับแล้วก็ให้พิมพ์ชื่อบริษัทที่เราต้องการค้นหาลงไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเห็นว่าชื่อมันสามารถใช้ได้แล้วก็ไม่ซ้ำกับใครนะครับก็ให้เรากดตัวจองชื่อนิติบุคคลนะครับแล้วก็เลือกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัทจำกัดนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับก็ให้ติ๊กว่าห้างหุ้นส่วนแล้วก็บริษัทนี้เนี่ยยอมรับข้อตกลงดังกล่าวทุกประการนะครับพอติ๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กดตกลง ถัดมาก็ให้ใส่ชื่อบริษัทที่เราต้องการจองนะครับทั้งภาษาไทยแล้วก็ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ให้ติ๊กว่าห้างหุ้นส่วนบริษัทนี้ยอมรับข้อตกลงดังกล่าวข้างต้นทุกประการแล้วก็กดส่งคำขอนะครับ ตรงนี้ส่งคำขอ ก็เป็นอันจบแล้วนะครับในส่วนของการจองชื่อบริษัทหากเราต้องการจดทะเบียนแบบกระดาษนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณครับ